สถานีต่อไป Next station ปุณณวิถี สวัสดีค่ะทุกคน ฟังไปฟังมามันดูหลอนๆยังไงไม่รู้นะคะ พยายามจะทำเสียงให้เหมือนพี่รัดเกล้าแล้วค่ะ แต่มันได้เท่านี้จริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้โบพาทุกคนมาอยู่ที่คอนโด The Log3 สุขุมวิท 101/1 ค่ะ เป็นห้องสตูดิโอนะคะ และเป็นคอนโดที่อยู่ใกล้กับสถานีปุณณวิถีค่ะ ห้องนี้นะคะขนาด 29 ตารางเมตรค่ะ อยู่ตึก T ชั้น 3 นะคะ เป็นสตูดิโอ 1 ห้องน้ำค่ะ ของแถมที่เราให้นะคะก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ เตียงฟูก โซฟา โต๊ะกินข้าว แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวนะคะ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นแอร์ 1 ตัว ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ จุดเด่นนะคะ อยู่ใกล้กับ BTS ปุณณวิถี 3.4 กิโลเมตร ใกล้ BTS อุดมสุขนะคะ แล้วก็ใกล้ไบเทคบางนาเพียง 11 นาทีเท่านั้นค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ซื้ออยู่เองสามารถเอาค่าเช่ามาเป็นค่าผ่อนได้ค่ะ หรือซื้อลงทุนนะคะ ก็รับผลตอบแทนเกือบ 6% เลยค่ะ และนี่ก็คือวิวของห้องนี้นะคะ เป็นวิวเมืองหันออกนอกโครงการค่ะ สนใจรีบทักมานะคะ